สวัสดีค่ะ คอนเสิร์ต BLACKPINK BORN PINK World Tour ในไทยเคาะแล้วจัดที่สนามศุภชลาศัย พร้อมเผยรายละเอียดการเปิดจำหน่ายบัตร ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะสำหรับการรอคอยของเหล่า BLINK ไทย ที่ในต้นปีหน้าสาวๆ BLACKPINK จะมาคอนเสิร์ตที่ไทยค่ะ โดยในตอนนี้ BLACKPINK ได้ส่งสัญญาณเตรียมออกเดินทางจัดคอนเสิร์ต World Tour ในหลายประเทศทั่วโลกอีกครั้ง ที่เริ่มจากฝั่งเอเชียนับเป็น World Tour คอนเสิร์ตครั้งที่สองของพวกเธอ หลังจาก BLACKPINK World Tour in Your Area โดยล่าสุด ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ทางผู้จัดคอนเสิร์ต Live Nation Tero ค่ะ ก็ได้เปิดเผยโปสเตอร์คอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour Born Pink Bangkok ออกมาให้แฟนๆ ได้อัปเดตกันแล้ว พร้อมเคาะสถานที่จัดงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าจะจัดขึ้นณ สนามกีฬาแห่งชาติสนามศุภชลาศัย สอง รอบการแสดง ในวันที่ เจ็ดถึงแปด มกราคม สองพันยี่สิบสาม ก่อนจะเดินทางต่อนะคะที่ฮ่องกง ริยาด อาบูดาบี กัวลาลัมเปอร์ จาการ์ตา เกาสง มะนิลา และสิงคโปร์ ส่วน BLACKPINK World Tour Born Pink Bangkok จะเปิดจำหน่ายบัตรรอบ presale และจำหน่ายบัตรทั่วไปดังนี้ค่ะ ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาจะเปิด presale สำหรับ Blink Membership วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา presale สำหรับสมาชิก Live Nation Tero วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สิบนาฬิกาจำหน่ายบัตรทั่วไป เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ บอกเลยค่ะช้าอดหมดชมสาวๆนะจ๊ะ อย่างไรก็ตามค่ะ จากการอัปเดตดังกล่าวก็มีดราม่าเบาๆถึงการจัดงานครั้งนี้ โดยแฟนๆหลายคนกล่าวว่าสถานที่ดังกล่าวนั้นไม่เหมาะสมกับการจัดคอนเสิร์ตในรอบนี้ เพราะดูยังไงสถานที่ก็น่าจะไม่พอแน่นอนค่ะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ